สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้เจ้า GD ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับว่าตั้งเวลาอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลย ขออธิบายในส่วนของปุ่มต่างๆ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดต่างๆ ก่อนว่าหน้าปัดต่างๆเนี่ยอ่านค่าได้อย่างไรบ้างนะครับ เอาล่ะมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เอฟ อาร์ ไอ ก็คือ Friday นะครับวันศุกร์นั่นเองนะครับ ต่อมาที่เป็นเลขหนึ่งตรงนี้คือเดือนนะครับ เดือนจะขึ้นก่อนแล้วก็ตามมาด้วยวันที่ วันในสัปดาห์เดือนวันที่นะครับ และบรรทัดต่อมาครับ คือตรงนี้ครับในส่วนของเอ่อที่มีการกระพริบแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตรงนี้นะครับคือการเล่นลูกเล่นในส่วนของวินาทีนั่นเองเห็นไหมตัวเลขของวินาทีเนี่ยก็จะมีการขยับไปตามในส่วนของด้านบนส่วนนี้นะครับ และต่อมา สิบสี่ ห้าสิบห้า ตรงนี้คือชั่วโมงแล้วก็นาทีนั่นเอง เวลานี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที และตอนนี้ผมกำลังดูเวลาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ จะมีการแสดงตัวเลขเป็น ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ และต่อมาด้านล่างคือในส่วนของวินาที และต่อมาครับอธิบายในเรื่องของปุ่มต่อเลย ปุ่มนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถใช้งานปุ่มได้มากถึง ห้า ปุ่มด้วยกัน นี่คือในส่วนของปุ่มของเขานะครับ ปุ่มซ้ายบนเนี่ยถ้าเรากด หนึ่ง ครั้งนะครับ มันจะเป็นการแสดงเวลาที่นาฬิกาตัวนี้กำลังแสดงอยู่ นี่คือโตเกียวเวลาของโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ที่ผมตั้งให้เป็นเวลาของโตเกียวก็เพราะว่าผมเชื่อว่าใครหลายๆคนครับที่ซื้อนาฬิการุ่นนี้มาใหม่หรือว่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ มันจะแสดงเวลาเป็นของโตเกียวทันทีนะครับ แล้วต่อมาปุ่มซ้ายบนตรงนี้ถ้าเรากดค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาที มันจะเข้าสู่การตั้งค่าเวลาทันที เพื่อนๆดูนะ หนึ่ง สอง ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ มันจะขึ้นเป็น ตัวเลขวินาทีก็จะกระพริบ ตรงนี้คือการตั้งค่าเวลา และเมื่อเราตั้งค่าเวลาเสร็จก็ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออกแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าที่ของปุ่มซ้ายบน ต่อมาปุ่มซ้ายล่าง ปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเพื่อนๆดูนะครับ มันจะเข้าสู่โหมดต่างๆของนาฬิกาทันทีแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่คือโหมดต่างๆของนาฬิกานะครับ ด้วยการกดปุ่มซ้ายล่าง ต่อมาปุ่มขวาบน ปุ่มขวาบนตรงนี้ถ้าเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกา มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เวลากดเข้าไป เห็นไหม และต่อมาปุ่มขวาล่าง ปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนเป็นเวลาต่างประเทศนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้มากถึง สาม ประเทศด้วยกัน อ่ะ ให้ดูก่อน นี่คือเวลาที่เราอยู่นะ และถ้ากดอีกหนึ่งครั้ง มันจะเป็นเวลาต่างประเทศละ แอล ไอ โอ คือ Rio de Janeiro นั่นเองนะครับ เมืองหลวงของประเทศบราซิล กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่ แอล โอ เอ็น ลอนดอน ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ และต่อมาครับ พี เอ อาร์ คือ Paris นะครับ ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ และต่อมาถ้ากดอีกครั้งนึงก็จะเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานปุ่มขวาล่างให้ด้วยว่าใช้งานอย่างไรนะครับ และต่อมาปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มไฟ ดูนะ นี่คือการเปิดไฟของเขานะครับ รุ่นนี้เขาให้ระบบพลิกข้อมือไฟติดมาด้วยเพียงแค่กดปุ่มค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาที ถึง หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับ มันจะขึ้น แอล ที ตรงนี้ แอล ที คือคำว่า lighting นั่นเองนะครับ และเมื่อเราทำการพลิกข้อมือครับ เห็นไหมนี่คือการเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดนั่นเองนะครับ และต่อมาครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดนะ เข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้นก็กดปุ่มตรงกลางตรงนี้ค้างไว้ สามถึงสี่ วินาทีเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สี่ วินาทีเห็นไหมครับ แอล ที ก็จะหายไปแล้ว ตอนนี้เราได้ปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดไปแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เข้าสู่การตั้งค่าเวลาละนะครับ กดปุ่มซ้ายบนนะครับ ค้างไว้ราวๆประมาณ สองถึงสาม วินาที เข้าสู่การตั้งค่าเวลา หนึ่ง สอง ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ สังเกตตัวเลขวินาทีก็จะกระพริบนะครับ คราวนี้เราต้องการตั้งวินาทีให้ตรงเลย เราก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เปิดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Time Is นะครับ นี่ Time Is นี่ชื่อเว็บไซต์เขา Time Is นะครับ แล้วก็ตั้งให้ตรงกับในส่วนของวินาทีในส่วนตรงนี้เลยนะครับ สังเกตมันจะห่างกันนิดเดียว ห่างกันไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาตั้งพร้อมๆกัน เพื่อนๆดูนะ พอผมกดปุ่มขวาล่างตรงนี้ เวลาจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นการรีเซ็ตเวลาใหม่ เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้ใกล้เวลาละ ห้าสิบสาม ละ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ตรงนี้นะฮะ ผมจะตั้งให้มันตรงเลย ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ อ่า ตอนนี้เลขได้ตรง เลขวินาทีได้ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งเลขวินาทีตรงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูกันต่อนะครับ ให้กดปุ่มนะครับ ซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันก็จะเลื่อนไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าด้านล่างจะขึ้นคำว่า ดี เอส ที ดี เอส ที คือ Day Saving Time เวลาใน เอ่อ เวลาหน้าร้อนในต่างประเทศ ตรงนี้ประเทศไทยไม่ได้ใช้นะครับ เราจะต้องเป็น off เท่านั้นคือการปิดนะครับ การเปิดและการปิดเนี่ยทำได้ง่ายมากด้วยการกดปุ่มขวาล่างส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ถ้าเรากด on ปั๊บ ตัวเลขจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นมาทันที แต่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง พอเป็น off ปั๊บ ตัวเลขจะถอยหลังเข้าไป หนึ่ง ชั่วโมงทันที ตรงนี้นะครับ ย้ำนะว่าประเทศไทยไม่ได้ใช้ให้เป็น off นะครับ ในส่วนของ ดี เอส ที เห็นไหมคำว่า ดี เอส ที ขึ้นมาละ ดี เอส ที off นะครับ จากนั้นต่อมานะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อไปโหมดถัดไปครับ ไปในส่วนถัดไป อ่ะ ตรงนี้แหละคือ ที วาย โอ คือประเทศ เอ่อ คือเมืองหลวงที่เราได้อาศัยอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดปุ่มขวาบนตรงนี้นะ ไปที่คำว่า บี เค เค หรือ Bangkok ประเทศไทยนะครับ กดตามเลยนะครับ อ่า กดปุ่มขวาบนไปเรื่อยๆเลย ให้เจอคำว่า บี เค เค อ่ะ แบบนี้ บี เค เค Bangkok ประเทศไทยนะครับ นี่คือเมืองหลวงของประเทศไทย เมื่อเราตั้งได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งไม่ได้นะ กดไปเรื่อยๆเลยให้เจอคำว่า บี เค เค นะครับ แต่ถ้าเมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของชั่วโมงทันทีนะครับ เวลานี้นะครับ ผมดูเวลานิดนึง เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีนะครับ ขวาบนนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไป มันจะเป็นการลบตัวเลข ขวาล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเพิ่มตัวเลข เห็นไหม ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เป็น สิบสี่นาฬิกาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าของคนคนอื่น ของเพื่อนๆคนอื่นนะครับ เป็นเวลาอื่นก็กดเข้าไป มันจะสามารถเลื่อนเวลาได้แบบนี้นะครับ อ่ะ ผมกดกลับไปที่ สิบสี่ เหมือนเดิม การตั้งเวลาไม่ยากนะครับ ทำตามไปเลยนะ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตรงแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในส่วนในหน่วยของนาที เวลานี้นะครับ เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที ก็กดปุ่มขวาล่างเพื่อบวกตัวเลขไปเลยครับ เป็นเลขเก้า เลขเก้าผมขอดูเวลาใหม่นะ เพราะว่าวินาทีเนี่ยมันมันมันครบ หกสิบ วิแล้ว นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีแล้วนะครับอ่ะตั้งเป็น สิบ แบบนี้นะครับ ขวาล่างบวก ขวาบนลบนะครับ เมื่อชั่วโมงนาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆกดปุ่มซ้ายล่างครับ มันจะไปถามว่าเราต้องการดูเวลาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม ถ้าเราต้องการดูเวลาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ให้กดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับ นี่มันมันยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ มันจะปกติเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ สิบสอง เอช สิบสอง เมื่อขึ้นเวลาเป็นแบบ สิบสอง เอช แบบนี้มันจะมี P ปรากฏมาด้านหน้า P คือเวลาหลังเที่ยง หลังเที่ยง สอง ก็คือบ่ายสองนั่นเองนะครับถ้าเป็นการแสดงเวลาแบบสอง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมแนะนำเลยให้เป็นการดูเวลาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าจะเป็นการดูเวลาที่ง่ายมากนะครับ กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้งอ่ะให้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้นะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ มันจะเลื่อนไปสู่ในส่วนของปี เพื่อนๆดูนะ นาฬิการุ่นนี้จะสามารถตั้งปีได้ ตั้งวันที่ได้ ตั้งเดือนได้นะครับ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามีหลายๆคนถามผมมาว่าสามารถตั้งวันในสัปดาห์ได้ไหม วันในสัปดาห์ของเขาเนี่ยผิด วันในสัปดาห์ได้แก่อะไรบ้าง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธอะไรแบบนี้ของเขามันผิดอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะ อย่างปีเนี่ยหลายๆคนจะตั้งปีผิด ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนตรงปีซะนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนเดิม ขวาบนลบ ขวาล่างบวก เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป มันก็จะเลื่อนไปในหน่วยของเดือนทันที เดือนนี้ใช่เดือนหนึ่งใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วให้กดปุ่มซ้ายล่าง แต่ถ้าไม่ใช่ครับ ขวาบนลบ ขวาล่างบวก เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ทันทีเลยนะครับ นี่คือในส่วนของเดือน เดือนหนึ่งถูกต้องแล้ว ผมไม่แก้แล้วนะ จากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันจะเลื่อนไปในหน่วยของวันที่ทันที วันนี้วันที่สามใช่หรือไม่ ปรากฏว่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป แต่ถ้าของเพื่อนๆไม่ถูก ขวาบนลบ ขวาล่างบวก เพื่อนๆก็เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้ ดูนะ ขวาบนลบตัวเลขเห็นไหม ตัวเลขลดไปละ ขวาล่างเพิ่มตัวเลข เห็นไหมครับ อ่ะ คราวนี้เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไป เห็นไหมครับ มันจะมีเพียงแค่การตั้ง ปฏิทินนะครับ มันจะมีเพียงแค่การการตั้งปี เดือน วันที่ มันจะไม่มีการตั้งในวันในสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้เป็นการตอบคำถามเพื่อนๆด้วย คราวนี้ แอล ที แอล ที คือระยะเวลาในการเรืองแสงของการกดไฟหน้าปัดนาฬิกานั่นเอง หนึ่ง หมายถึง หนึ่งจุดห้า วินาที สาม นะครับ หมายถึง สาม วินาที ตรงนี้ผมขอแนะนำให้เปิดเป็น สาม เลย จะได้ดูเวลาได้ง่าย แต่ข้อเสียของการเปิดไฟนานๆแบบนี้นะครับ มันจะทำให้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ยหมดได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้ถูกออกแบบให้มาใช้งานนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมคิดว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเปิดไฟ สาม แบบนี้บ่อยๆ ใช้งานบ่อยๆนะ อาจจะอยู่ได้แค่ประมาณแบบ หกเจ็ด ปีหรือ แปด ปีอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ถือว่ามันคุ้มแล้วนะครับ โอเค แอล ที สาม คือเปิดไฟสว่าง สาม วินาทีเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนไปครับ คราวนี้มันก็จะกลับเข้ามาในส่วนของวินาทีเหมือนเดิมเห็นไหม มันจะเป็นวงจรครับ เป็นไซเคิลนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าการตั้งเวลาของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เรียบร้อย ก็กดปุ่มซ้ายล่างไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ ดี เอส ที Daylight Saving Time เมืองหลวงของประเทศนะครับ บี เค เค เห็นไหมมันกระพริบอยู่นะครับ เพื่อนๆดูที่กระพริบนะ การปรับชั่วโมง การปรับในส่วนของนาที การปรับในส่วนของการตั้งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การตั้งปี การตั้งในส่วนของเดือน การตั้งในส่วนของวันที่ การตั้งในส่วนของไฟหน้าจอนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมแบบนี้ เห็นไหมเห็นวงจรหรือยัง เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมครับ โอเค นี่คือการตั้งเวลา เราตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออกนะครับ ตอนนี้เราได้ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้ปุ่มขวาล่างกันบ้างดีกว่าว่าใช้งานอย่างไรนะครับ ปกติแล้วถ้าเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกาแบบนี้ที่เป็น Friday แบบนี้นะครับ Friday เออต้องบอกก่อนหน้าแรกของนาฬิการุ่นนี้จะแสดงในส่วนของวันในสัปดาห์เดือนแล้วก็วันที่ แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้หนึ่งครั้ง มันจะกลายเป็นที่สองครับ คือเวลาประเทศที่สองที่เราได้ตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ และต่อมา ที่สามคือเวลาที่เราได้ตั้งไว้เป็นประเทศที่สามนั่นเองนะครับ และต่อมาครับ ที่สี่คือเวลาที่เราได้ตั้งไว้เป็นประเทศที่สี่นั่นเอง สมมุติว่าผมทำงานเกี่ยวกับสายการบินแล้วกัน แล้วประเทศที่ผมไปบ่อยๆสมมุติแล้วกันนะครับว่าเป็นประเทศแรกให้เป็นตัวประเทศไทยแบงคอกถูกต้องแล้ว อันแรกเป็นประเทศไทยแล้วกัน อันที่สองดูนะ กดขวาล่าง ทีสองตรงเนี้ยให้เป็นญี่ปุ่นดีกว่า ผมตั้งให้เป็นประเทศญี่ปุ่นดีกว่านะครับ วิธีการตั้งก็ง่ายมาก เมื่อเราตั้ง ที สอง ตรงนี้แล้ว เมื่อเราอยู่ที่หน้า ที สอง ตรงนี้แล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ค้างไว้ประมาณสองวินาที หนึ่ง สอง มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดหาคำว่า ที วาย โอ หรือโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ด้วยการกดปุ่มขวาบนแบบนี้ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครนะครับอยากรู้ประเทศตัวเองที่ประเทศประเทศที่แบบเราอยากจะไปใช้ตัวย่อว่าอะไร สามารถกด Google ได้นะครับ เขียนว่าชื่อย่อของประเทศต่างๆ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวสั้นๆแบบนี้เลย หรือเข้าไปดูที่คู่มือของ Casio ก็ได้ มันจะมีการแสดงอยู่ด้านหลังนะครับ เอาละกดไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากให้เป็น ที วาย โอ คือโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า อ่า ที วาย โอ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเราตั้งเป็นเวลาประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออกแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ที สอง เป็นเวลาของโตเกียวประเทศญี่ปุ่นละ คราวนี้ไปดู ที สาม กันบ้าง กดปุ่มขวาล่าง ที สาม สมมุติเป็นประเทศไหนดีเพื่อนๆ เอาเป็นอเมริกาแล้วกันนะครับ กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ ตั้งให้ดูอีกรอบนึงนะ สองวิ แล้วเลื่อนไปที่ เอ็น วาย ซี นิวยอร์ก ด้านบนจะแสดงเวลาเป็นเมืองหลวงของประเทศนั้นๆนะครับ เอ็น วาย ซี คือนิวยอร์กนะครับ ซี เอช ไอ คือชิคาโกนะครับ นี่ เอ็น วาย ซี ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเราได้เวลาของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก เหมือนกันครับ อันสุดท้าย ที สี่ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าเวลาทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็สามารถตั้งได้เช่นกัน เป็นไง วิธีการทำงานง่ายไหม คราวนี้นะครับ เรามาดูหน้าแรกกันต่อ สำหรับวิธีการเปิดไฟนะครับ เพียงแค่กดปุ่มตรงกลางตรงนี้ค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาที จะเข้าสู่การเปิดไฟหน้าจอ อันนี้เปิดให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ อ่า มันจะขึ้นคำว่า แอล ที แบบนี้ แล้วก็เปิดไฟหน้าจอแบบนี้นะครับ คราวนี้ไปดูด้านล่างกันบ้างดีกว่าว่าด้านล่างส่วนนี้ใช้งานยังไงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูคือ alarm การตั้งปลุกเพื่อนๆดูนะครับ ผมไปที่ alarm อ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าสมมุติว่าผมเปิดการตั้งปลุกเอาไว้เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้มันเป็น off อยู่อ่ะตรงนี้ก็ต้องเป็นการตอบคำถามใครหลายๆคนด้วยว่า ใครที่ซื้อนาฬิการุ่นนี้ไปแล้วมันชอบปลุกเองทุกๆเที่ยงเที่ยงคืน ให้เพื่อนๆเช็คนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นการปิดการตั้งปลุกมันจะเป็น off แบบนี้นะครับเพื่อนๆเช็คเลยกดปุ่มด้วยการกดปุ่มขวาล่าง รุ่นนี้มันสามารถตั้งปลุกได้มากถึง ห้า ครั้งด้วยกันเห็นไหมหนึ่งถึงห้าเนี่ยมัน off หมดเลยก็แสดงว่าไม่มีการตั้งปลุกเอาไว้ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น เอส ไอ จี การตั้งเตือนรายชั่วโมง สมมุติละกันว่าเพื่อนๆมีการเปิดการตั้งปลุกเอาไว้นะครับ เพื่อนๆดูนะ ปุ่มซ้ายบนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเปิดทำการตั้งปลุก แล้วก็ปิดการตั้งปลุก ถ้าของใครเป็นเครื่องหมาย on แบบนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มันมีสีดำๆขึ้นมาตรงช่อง alarm แบบนี้คือเราได้ตั้งปลุกเอาไว้นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดเห็นไหมพอเราปิดปั๊บเดี๋ยวนะอ่าเห็นไหมพอเราปิดปั๊บในเครื่องหมายที่เป็นช่องตรงนี้มันก็จะหายไปละนี่แล้วก็จะเป็นการปิดเสียงการตั้งปลุกทุกเที่ยงคืนที่ใครๆหลายหลายคนนะครับเจอปัญหานี้นะครับก็เช็คเลยว่า หนึ่งถึงห้า เนี่ยมีอันไหนที่เป็น on บ้างนะครับอันนี้ง่ายมากวิธีการใช้ของเขานะครับส่วน เอส ไอ จี ก็ง่ายมากเช่นกันเพื่อนๆดูนะ เอส ไอ จี คือการตั้งเตือนรายชั่วโมงตอนนี้เป็น off คือปิดอยู่นะครับแต่ถ้าผมกดปุ่มซ้ายบน มันก็จะเป็น on พอ on ปั๊บด้านล่างส่วนนี้ก็จะมีเครื่องหมายที่เป็นดำๆขึ้นมาตรง เอส ไอ จี คือการเปิดนั่นเองนะครับนี่การการเปิดในส่วนของการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับตรงนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะเพราะผมไม่ได้ใช้นาฬิการุ่นนี้นะครับโอเคนี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง กดอีกครั้งหนึ่งจำไว้นะครับถ้าเราเข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาเนี่ยเราจะอยู่หน้านี้คือ บี เค เค ประเทศเอ่อโทษนะครับ เอฟ อาร์ ไอ คือ Friday เอ่อวันศุกร์นั่นเองนะครับถ้าอยู่หน้าแรกของนาฬิกามันจะต้องขึ้น Friday แบบนี้เท่านั้นนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอแนะนำไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครติดปัญหาอะไรนะครับก็สามารถถามได้ผมจะไปค้นหาคู่มือให้แล้วก็จะมาตอบคำถามให้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ